น่ารัก บอลอะไรอ่ะ
ถ่ายแผนสนามไงว่ารอบสนามนี้
ประกาศนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ นักศึกษานะครับ ที่เห็นการแข่งขันในวันนี้แล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ ศูนย์กีฬานะครับ ก็จะจัด กีฬานะครับ ให้กับนักศึกษานะครับ เป็นกีฬาฟุตบอลนะครับ7 คนนะครับ ใช้สนามใหญ่นะครับ ไม่มีล้ำหน้านะครับ ขอให้ท่านฟอร์มทีมไว้เรียบร้อยนะครับ เราจะกำหนดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดตามที่ บอร์ดประชาสัมพันธ์ของศูนย์กีฬาได้นะครับ
อ้าว มัวแต่ดูบอลเว้ยถ่ายไม่ทัน ถ่ายได้ถ่ายได้ ถ่ายไว้ให้พวกมันดู ได้ไม่มีข้ออ้าง
จริงๆแล้วเวลาเล่นเสร็จไม่เถียงแล้วนะ
ใช่ได้ไม่มีข้ออ้าง ไอ้ปุ้ยปุ้ยเตะ
พลาดจุดสำคัญนะเวลาเขาเตะกันแล้วหันกล้องมาดู พลาดจุด
ของพี่หนึ่งของพี่หนึ่ง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ เฮ้ยตอนนี้ถ้าเกิดมันมีทาใครนี่เข้านี่หมดเลยนะ มีทาใครนี่เข้านี่หมดเลยนะ ทำฟันเดี๋ยวมาเนี่ยกูเอารองเท้ามาไว้แล้วเนี่ยไว้ให้มันใส่ กูเอารองเท้ากูมาให้มันใส่ โอ้ย เมื่อยอ่ะ
พี่บอลตึกศิลปกรรมอยู่ตรงไหน
ฝั่งนู้นนู่นเลย ปุ้ยทันดิปุ้ยปุ้ยได้แล้วโอ้ ไอ้เขาไปไหนวะ อือทัน เฮ้ยลืมถ่ายมัวแต่ดู โหปุ้ย ครับ
ตรงไหนนะคะ สั่งให้ บอลมีเพื่อนหน่อยเอาบอลทาย
เอาไปก็ได้ทำไมอ่ะไปไหน
แบบอะไรพี่ที่ชื่อหยอยอะไรเนี่ยฝากอะไรไว้ให้ปุ้ยไม่รู้แล้วเขาก็ไม่รู้จักแล้วมันก็ฝาก
ให้ไปเอาที่ไหน
หลังตรงนี้อะศูนย์หนังสือ
เหรอ วีถ่ายดิ
ทำไมอ่ะ
มาไปกับเปิ้ลก่อน เปิ้ลใช้ S4 ป่ะน่ะ
ประกาศถึงผู้สนใจนะครับ ด้านกีฬานะครับ
Galaxy S4 ป่ะ Galaxy S4 ป่ะ
วันศุกร์นี้นะครับมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับจะมีบาสเกตบอลนะครับเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ
ของปุ้ย งงเลยกู
ระหว่างมหาลัยธุรกิจบัณฑิตกับยูท่า University
คือมหาลัยอะไรวะ
ประเทศมาเลเซียนะครับมาร่วม เล่นบาสเกตบอลกระชับมิตรนะครับโดยจะมีทีมหญิงนะครับของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ เชื่อมความสัมพันธ์นะครับเวลา 14.00 นะครับ เมื่อเสร็จจากทีมหญิงแล้วก็จะมี
เลยแล้วอ่ะ พรุ่งนี้กูนอนดึกมาเลย
บาสเกตบอลทีมชายนะครับเวลา
ตลกปะวะ
15.00 นะครับ
พรุ่งนี้มั้ง
ผู้สนใจนะครับก็ไปร่วมชมและเชียร์ทีมมหาวิทยาลัย
ถ่ายไว้ทำไม
เฮ้ย
ธุรกิจบัณฑิตนะครับ
แฟนกูหายไปไหนวะวี
ในการเชื่อมความสัมพันธ์นะครับกับ
แฟนกูไม่อ่านเลย
มหาวิทยาลัยยูท่าแห่งมาเลเซียนะครับณศูนย์กีฬานะครับ
หาแฟนเขา พูดแล้วจะรอมาแล้วมาแล้ว เย้ เจ็บปากกันดิ
แต่ยิ้มดิยิ้มดิ
ขอให้เหล็กแม่งบาด
ดัดมั่งเลยเปล่า
ฮะ
ดัดฟันมั่งเลยเปล่า
เมื่อไหร่อ่ะ
พรุ่งนี้เลย
หมู
ไปเลยกันนะ
พูดพร้อมกันอ่ะ
ไปเลยกันไหม
พูดมาตั้งหลายรอบแล้วบอกจะดัดเอ้ยมึงบอกจะดัดกูก็เลยดัดเนี่ย
ไปเลยกันไหม เอาเรากูให้มึงดัดไงอยากให้มึงเห็นมึงงอก่อน
โอ้ ชอบ
เยี่ยกูขี้เกียจเคลียร์ช่องปากของมันนานอ่ะ ดัดเลยได้ป่าวะ
ก็มึงไม่รีบทำก็ยิ่งนานไปเรื่อยๆเข้าใจปะยังไงก็ต้องทำสู้ทำไปเลยดีกว่า
เพื่อนกูมาแล้ว
ไหนวะ ทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จังหวัดมึงอ้วนทั้งจังหวัดเลยวะเนี่ย
แป๊ม ไปไหนเนี่ย
อุตส่าห์มาเชียร์พี่มาร์คเลยเนี่ยโหพี่มาร์คซื้อรองเท้าใหม่เหอะจริง เท้าอย่างเซอร์
เอาบอลตาต่อเลย ยิ้มยิ้ม
สีอะไรไอ้เหี้ย
พี่ สีชมพูไอสัตว์
โคตรแรดเลยอ่ะใส่ลวดยังวะ ใส่ลวดยังวะมาร์ค มาร์คยังไม่ใส่ลวดนี่หว่า ยังไม่ใส่ลวดเหรอ ไหนวะไม่เห็นลวดมึงเลย
ลวด
ยิงนี่ โอ้ยลวดเส้นเล็กอ๋อใส่ ไออ่อนลวดเส้นเล็ก
ฮะ เอาอะไรพี่ โหไม่เอาเหรอเอาอะไรอ่ะยังเจ็บขาอยู่เลยเฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นทรงอยู่มาร์ค มึงยังเป็นทรงอยู่
มึงอะ ไอ้สัตว์
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไอ้เฮียบอส อันนี้หอแสงเทียนชื่อหอแสงเทียนของเราหอเพชรกัญญารุ่นเล็กของพี่มิวหอเพชรกัญญาไปฟุตบอลหอ
มันเจอสิบมันเจอฟุตบอลเราไง
เออ
สองคนอ่ะ
ใช่ใช่
จะถอยหลังแล้วมันหลบไปแล้วกูโดนฉกไป
เอาจำได้ละ อันนี้เป็นบอลหอ
บอลหอคืออะไรวะ
ก็หอแต่ละหอส่งมีอินเตอร์มีหอวีหอวีแพ้หอพี่มิว4-0นะ
ก็หอแล้วเราหออะไร
เพชรกัญญาหอมีที่หอเดียวพี่มิวรุ่นเล็กมีเพชรกัญญารุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่เขารุ่นใหญ่แล้วรุ่นเล็ก ดียังไม่ปวดมัน ไอเหนียวว่าลองตัวสอบมึงซื้อเลยไหมมันถาม ได้ดิเนี่ยลงมาเนี่ยมีตัวสำรองสองคนนี้ มีมึงไงเขาเนี่ย บอกเอ้ามึงเจอถุงเท้าเหรอ ดีดีดี
พักแล้วเหรอ